หนัง Minecraft Father Day ตอน เศรษฐกิจพอเพียงให้เสียงพากย์โดย เอ ที ที Gamer และคนอื่นนะครับ เอ้ย ฮะมันเช้าเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราไปปลุกลูกๆดีกว่า เอ้ยอากาศแจ่มใสจุงเบย ลูกๆตื่นได้แล้ว
อืม แล้วก็
อ่ะ
อืม เปิดไฟสักนิด
อืม
พ่องั้นหนูไปโรงเรียนก่อนครับ
เออ จ้ะจ้ะไป เอาละ
ผมขอหลับต่ออีกห้านาทีพ่อ
เอาเหรอ งั้นก็เดี๋ยวพ่อทำงานก่อนนะ โอเคนะ อืม
ไอ้คุงเร็วๆสิ
ลูกลูกออกมาเร็วๆสายแล้วลูก
ครับพ่อครับ ครับไปแล้วครับ
แหมมันลีลาจริงเลย
โอ้พ่อยังไม่หายง่วงเลย
ไปแล้วโรงเรียนอ่ะ แล้วกลับบ้านดีล่ะ
เร็วๆ
ครับผม
เอาตังค์มาด้วยใช่ไหม
อืม
งั้นไป
พี่เดี๋ยวผมไปขอรับเพื่อนก่อนนะพี่
โอเคได้จ้าไปดีมาดีนะ
อืม
เออเดี๋ยวไปโรงเรียนสายล่ะพี่ไปโรงเรียนก่อนนะ
ได้ ครับผม
อืม ใช้ได้
เฮ้ย
แอบแอบโอ้โอ้
เฮ้ยเพื่อนไปโรงเรียนกันดีกว่าวะ
ไปไปเว้ย เอาอืม ประตูมีไว้ดีๆเอาออกมาโอเค ไปเว้ย
ไป ไปแล้ว
เข้าโรงเรียนก่อนคนแรกแน่
ไอ้ห่านี่ก็
เนี่ย <laughs>
เอาเอาไอ้นี่ เอาเปิดดิ
เอาเปอร์ซี่
ไอ้บ้านี่ก็
ปิด
นี่ รู้ไหมมันกี่โมงกี่ยามแล้ว
เก้าโมงครับ
เก้าโมงครับ
เถียงเหรอเถียงเหรอเถียงเหรอ
อ้าวโอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย
เข้าเรียนอยู่นี่
ได้ครับเรียน
ขอแห้งเลยเห็นไหม
อ๋อ
เรียนภาษา
ไป
พูดมาก
เอายังไม่ไป
อ๋อ
อุ้ยอุ้ย
เอาเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบพูด อีฉีแครอท
กินแครอทกันดีกว่าอย่างเงี้ย
เอาล่ะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาศึกษากันนะ รู้ไหมนี่คืออะไร
ไม่รู้ครับ
แครอทครับ
เอาเดี๋ยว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  ไอ้รู้ไหมนี่คืออะไร
ไม่รู้ครับ
นี่หัวกะโหลก ตาไว้นะ อันนี้เขาเรียกว่าหัวกะโหลก สิ่งที่ประกอบก็คือ มีอะไรเนี่ย มีลูกตา มีจมูก มีปากที่เน่าเปื่อยไปแล้ว ยังไงวันนี้ขอสั่งการบ้าน ให้ไปทำ
ไม่เอาได้ไหมครับ
การบ้าน ให้ไปทำการบ้านวาดรูปโครงกระดูกมาแล้วมาส่งครูพรุ่งนี้เช้า แล้ววันนี้ก็ไปพักได้
<laughs> ครับ
เหนื่อยนะเนี่ยสอนเมเนี่ย ไปเร็วๆ ไป
อุ้ย
<laughs> กินเอาโอเคแครอทเอา <laughs> ไปกินข้าวกันครับข้างหลัง
ครับเอาไอ้นี่ก็ปิดหน้าปิดประตูใส่หน้า
สุนทรภู่คู่กวีนั่งขี่
ไอ้
<laughs> เอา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 หมูเอ้ย
เอาเอาเอา
<laughs> ป่าเดี๋ยวเพื่อน โอ้โหแม่ค้ามึงหน้าแบบนี้โอ้
ไม่ค้าหน้ากวน
โอ้
เอ้ายินดีต้อนรับจ้าเอาอะไรดี
<laughs> ผมขอซื้อซุปเห็ดครับ
ซุปไข่นะจ๊ะ
เห็ด
ซุปอีดอกครับ
โอเคได้จ้ะและและหนูอีกคนนะ
ตลกจัง แอปเปิลฮะ
โอเคสองก็สองไอรอนจ้า
อ่าอ่า
โอ้ให้ไปป้าไม่มีทอน
ไม่เป็นไรป้าเต็มเต็ม
ไม่เป็นไรครับอ่าติด
โอ้ thank you
<laughs> ได้
งั้นวันหน้า
โอ้โยนที โยนทีเลยครับป้า
มาใช้บริการอีกนะ
ได้เลยครับป้าเอ้ยป้าโอเคป้าป้าป้าไป
บ๊ายบาย
<laughs> ไปจ้ะ <laughs> แครอทพกได้ไม่มีดี
อี
ว่าดอกไม้หอมดมอืม
แต่โอจะกินดอกมาแล้วกินซุปเห็ดไปพี่
กินซุปสิ <laughs> โอ้ยไอไอ
อ้าวไอ้นี่
เออเราเย็นนี้ไปผับกันไหมพวกไปเที่ยวกันไหม
อาหารหลุด อืมไปไปดิ
อืมจะไปอ่ะแน่เหรอ
เฮ้ยไปดิ
เอองั้นมาแล้วกันนะเดี๋ยวเอาแครอทเป็นประกันเลย
เฮ้ยแต่ก่อน เฮ้ยจะบ้าหรือเปล่าเออ
โรงเรียน
ไม่ตาย
เดี๋ยวไป
ก็เรียนแล้วเด็ก
เดี๋ยวขอเออก่อนไปเดี๋ยวขอตังค์พ่อ
เอา <laughs> เอาโอ้ย
ไอ้นี่ก็
โอเค
กินดีๆก็ไม่เป็น
ๆอย่างที่ครูบอกนะจ๊ะ
โอ้
เอาล่ะ
ครับ
ไปทำการบ้านมานะคะ
โอ้โอ้แอปเปิลหลุดแล้ว
และ ก็
เอา
อ้าว
ไม่ใช่เวลามากิน
อุ้ยอุ้ย
เอาโอ้ยไม่ได้กินแอปเปิ้ลเอามีซุป
อ้าวโอ้อ้าวพี่เอาแอปเปิลผมคืนมา
ครูยึดไว้
อ้าว
ต้องเรียกว่า
เอาล่ะไปแค่มานะงั้นก็วันนี้เราเรียนได้
ไป
โอเคไปวิ่งเลย
กลับเลย อ้าวอุ้ย
โอ้โอ้โอ้ย <laughs> มาส่งก่อน <laughs> อืม
อืม
โอเค
แล้วก็เจอกัน
เออเดี๋ยวค่อยเจอ
อ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอ
ครับพ่อ
อ้าวทำไมกลับช้าจังอะ
รู้ค่ะ
อ่ะผมปิดประตูไว้ครับไปไปกลับบ้านดีกว่า
ไม่มีอะไรครับพ่อ
อ้าวลูกไปไหนมากลับดึกจัง
นิดๆหน่อยค่ะ
อ่ะเข้ามาเข้าบ้านเข้าบ้าน
พ่อเอาขอตังค์หน่อย
เอาทำอะไรอะลูก
ไปทำงานบ้านเพื่อนครับพ่อ
เอาเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้พ่อ ขอเยอะๆนะพ่อ
พ่อ พ่อให้สิบไอรอนแล้วกัน
ไม่พอพ่อขอยี่สิบเลย
งั้น อ่า โอเคยังลูก
โอเคครับพ่อ
กลับบ้านดีนะถ้ามีอะไรก็เรียกพ่อมามาก็ได้นะ
ครับผม ไม่ต้องบอกพี่แล้วพ่อ
ทำไมอ่ะ
เออไม่ต้องบอกพี่ครับพ่อ
งั้นเหรอ
ไปแล้วพ่อ
นอนดีกว่า คงไม่มีอะไรหรอก
มาร์คมีบอย
เอ้ยเพื่อนไปดีกว่าแล้วกูเรามาแล้ว
เอาอะไร อะไรวะ ไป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 เร็วๆโอ้โห
ไปไหนวะเพื่อน
ไปผับบอย
ไป มิวสิกมา
A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca.
ไปเว้ยไอ้ <laughs> เข้าบ้าน
ป้าที่มาส่งเราไว้เพื่อน
เออเออไป
โชคดีเว้ย
เอาละพี่ออกมาไปละ
ไอเมื่อวานลูกไปไหนมาไม่กลับเช้าจังอะ ฮะบอกพ่อหน่อยดิบอกพ่อมาหน่อยว่าเมื่อวานลูกไปไหนอะ
คือ เยอะพ่อเรื่องเนี่ย
บอกพ่อมาดิลูกไปไหน เงินที่ให้มาอะมันหายากแล้วเว้ย แล้วใช้หมดยังอะ
เยี่ยมไปเลยพ่อ
เฮ้ย ลูกทำงี้กับพ่อได้ไงอะ
ไอ้ทำอะไรพ่อ
เงินที่พ่อให้ไปอะ เฮ้ย
เมื่อกี้ไอ้ทำอะไรพ่อ
คนจะนอน
เคลียร์กันเองเถอะ
ไอ้อย่าไปทำอย่างนี้นะพี่ไม่ชอบ
พ่อไม่ไหวแล้ว
อะไรอะ
รู้ไหมวันนี้วันพ่ออะ
วัดพ่อ อืม
ต้องทำให้พ่อดีใจแต่กลับทำให้พ่อเสียใจอย่างนี้มันผิดนะ นี่ตบแม่งทีดีไหมเนี่ย
อืม
ต้องมาพูด รู้ไหมว่าพ่อเจ็บอะ พ่อเสียใจนะ เอาตังค์พ่อไปใช้เนี่ยจนหมด เงินแต่ละบาทไม่ได้หากันง่ายๆไม่ต้องหาเองสิไอ้ลองคิดดูพ่อเหนื่อยมากแค่ไหนอะ ไอ้ไม่สารพ่อเหรอ แล้วเมื่อคืนไปไหนมา
เฮ้ย
ฉันถามแกเมื่อคืนแกไปไหนมา
ขับอะเอาไป
แล้วแกไปทำไมที่นั่นมันมีประโยชน์อะไรมีแค่เพลงกาวงงี่เง่าเนี่ยนะแกชอบเหรอ
โอ้โห ไปแสงสีอะ ไม่อะผิดด้วยเหรอ
แกไม่มีเหตุผลเลยนะไอ้ แกรู้ไหมว่าแม่แก
แอบดูสักหน่อย
เป็นอะไรถึงเสียชีวิตอะ
โอ้ ด่าระยำไม่น่าชวนมันไปเลย แหม
แม่แก เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายใช่ไหม เพราะเหล้าบุหรี่ แกอยากเป็นแบบแม่เหรอ
เดี๋ยวไปเล่าอย่างนี้ได้ไหม
แกต้องมาเถียงนะฉันเป็นพี่แกนะ
ไอเอ้ย อย่านอกซะนะแหม
ทำไมแกทำอย่างเงี้ยไปขอโทษพ่อเลยนะ
เนี่ยเรามันไปได้มันไปไม่ได้
ไปขอโทษถ้าแกไม่ขอโทษพ่อแกกับฉันตัดขาดพี่กับน้องกัน
อะไรอะ
ไปฉันบอกให้ไป
อะไรวะ
ไหนมันบอกไม่มีปัญหาไงวะโอ้โห
ไม่ได้นะไอ้ เห็นไหมพ่อเสียความรู้สึกเลยไปขอโทษพ่อซะ และทุกอย่างจะดีขึ้นเอง
พ่อผมขอโทษ ผมผิดแล้วพ่อ
เออขอโทษเรื่องอะไรลูก
ที่ผมต่อยพ่อเอาเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกชีวิตวัยรุ่นก็ชีวิตวัยรุ่นก็อย่างนี้แหละ นะพ่อให้อภัยได้เสมอ
ผมขอโทษพ่อ
และไอ้หมาตัวไหนมันชวนไอ้ไปบอกพี่มา
<laughs> ผมเองครับมีอะไรครับแหม
ชวนไอ้ไปทำไม
<laughs> ไอเขาบอกว่าเขามาได้
ฉันถามแกแกชวนไอ้ไป
ไอเขาบอกว่าเขามาได้แล้วเขาโอเคเนี่ย โอ้โอ้โอ้
ที่หลังอย่าทำงี้อีกพี่ไม่ชอบเข้าใจไหม
ครับครับครับ
และการบ้านที่ฉันสั่งทำเสร็จกันหรือยัง
ทำแล้วครับ
อ่าฮะ จุ๊บ
ไอ้
<coughs> ผมทำแล้วไอไม่รู้ทำ
ไอ้ ไอ้อย่าหนีพี่นะตอบพี่มาก่อนการบ้านนั้นเสร็จ
เรื่องนี้เราไม่ยุ่งดีกว่า
เออผมผมไม่รู้
เอออ่ะ
ทำเสร็จยัง
โอเค
เอานาข้าวเสียหมดเลย จ๊ะเอ๋
โอ้ฉันก็เหนื่อยกับแกจริงๆฉันพักผ้าดีกว่า เฮ้ยหนังไม่จบได้แล้วนะ
แหม
พ่อว่างั้นเลยนะ
แล้วก็ไปเต้นกาโม
ปัง
สำหรับหนังเรื่อง Minecraft Love Father ตอนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมก็ผมแนะนำตัวนะครับผมชื่อ เอ ดี ที Gamer นะครับ สองท่านนะครับผมก็
แสดงเป็นรับบทเป็นอะไรคุณพ่อบอกด้วยสิครับ
อ่าผม
ครับ
ครับผมก็เป็นหนังเกี่ยวกับวันพ่อนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจการใช้เงิน นู่นนี่นั่นเนี่ยครับผมก็นะครับขอก็ฝากอย่าลืมบอกรักพ่อนะครับผมก็รักรักทุกวันนะครับ ก็รักพ่อแม่ด้วยนะโอเคนะจบ
ใน
ดูแลท่านทุกวันนะครับ
ต่อไปเราจะแนะนำตัวคนข้างซ้ายของคุณพ่อนะครับ
ดูแลให้ทุกวัน
ข้างซ้ายใครข้างซ้ายเรา
ใครวะ ใครวะซ้าย
ชุดเสื้อแดงไงล่ะ
อ้าว
เอาเสื้อแดงก็แดงแดงเหมือน
เดย์
แกนั่นแหละ
กัน แดงกันแหละ
แกก่อน
เอาเหรอ
อย่าเพิ่งทะเลาะอย่าเพิ่งทะเลาะอย่า
แกแดงสุดแล้ว
ถ้าทะเลาะกันพี่จะจับเฉือนทั้งหมด
เพิ่งทะเลาะ วี
อ๋อแดงนะครับพอดีมันหลง
แกแดงสุดอะ
ว่า
ประเทศมามาจากนิวซีแลนด์ทุย
เอาเร็วสิ
พอดีนะครับโจโจ้ลุงลุงโจ้ ซี บี เอฟ เนี่ย
แสดงเป็น
แสดงเป็นเพื่อนที่ตืดนะ
โอเค ต่อไปก็
ไม่เฮียแล้วนะครับ
ต่อไปก็ <laughs> ตัวเอกของเรานะฮะ แนะนำตัวหน่อย
โอ้ค่ะ
ใครครับ
ก็แกไงล่ะ
เอ่อผมครับเอ่อผมไอซิ่งฮะเป็นรับบทเป็นลูกครับลูกที่เติร์ดเหมือนกันครับ
แก
คนสุดท้าย ผมเองครับที่มีเกมเมอร์รับบทเป็น
คนสวยนะครับคนสวยประจำประจำ
พี่สาวค่ะ
ทุย
กลุ่ม
แกอะไรของแกครับกูสาห์เป็นเคสนะเนี่ยโอ๊ย
อะไรนะ
อย่าพูดเลยดี
ไม่ดีแล้วนะ
ครับ
กว่า
งั้น
มีดอกมีทอง
วันนี้ก็ ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ
เออ
มิวสิก
มิวสิกมา
A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com dedinho.